สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ พลังงานภาพรวมทั้งในเรื่องของการเงินการงานความรักทั้งของคนโสดและคนมีคู่นะคะ เพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยายนจนถึง 22 ตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในเรื่องของการเงินการงานก่อนเลยค่ะ 7 ใบนะคะว่าในช่วงเดือนมิถุนายน การงานการเงินของชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค มาดูตัวตนของคุณในช่วงนี้นะคะ Ace of Pentacles นะคะ ช่วงนี้นะคะ น่าจะโฟกัสในเรื่องของการเงินการลงทุนเป็นพิเศษเลยเนาะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ เรื่องธุรกิจเนาะ อาจจะได้รับโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะในช่วงนี้นะคะ Ace of Wands นะคะ Ace of Cups ไพ่ดีจัง Queen of Wands ค่ะ Six of Swords ค่ะ Five of Cups นะคะ ปิดท้ายด้วย Nine of Pentacles นะคะ โอ้ พลังงานของคุณค่อนข้างดีมากเลยนะ ในช่วงนี้นะคะ น่าจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆจริงๆนะคะ อาจจะได้รับเงินมาสักก้อนหนึ่งนะคะ อาจจะได้มาแบบฟลุกๆด้วยก็ได้นะคะ หรือจะมีเงินเก็บนะ คุณต้องการที่จะโฟกัสในเรื่องของการลงทุนนะ แล้วคุณก็ คือไพ่เนี่ยแนะนำนะคะ ให้คุณเนี่ยลงมือทำได้เลยนะ แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุข ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะ แล้วก็มีความภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ย เป็น Queen of Wands นะ ตัวคุณเนี่ยมีศักยภาพที่มากพอที่จะเป็นเจ้าของกิจการนะ หรือถ้าใครไม่ได้เริ่มทำธุรกิจอะไรนะ เตยก็มองว่าคุณนะ มีโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณเพิ่งเริ่ม ลงมือทำนะ แล้วก็ไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางที่ดีตรงที่ว่าคุณน่ะ มีประสบการณ์มากพออยู่แล้ว แล้วคุณก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมากด้วยนะคะ เซนส์ดีด้วยนะคะช่วงนี้ทำงานเป๊ะมากเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานจิปาถะอะไรต่างๆ คุณทำได้ดีหมดนะคะ อุปสรรคทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ บอกได้เลยว่ามันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ใช้เวลาให้เวลากับตัวเองสักนิดนึงไม่ต้องไปกดดันมันนะ สิ่งที่พลาดมาในอดีตนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเสียใจอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีความหลอนๆแหละนะ ว่าเอ้ยถ้าลงมืออีกสักครั้งนึงมันจะผิดอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะพลาดอีกหรือเปล่านะคะ แต่ไพ่บอกว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ อย่ากดดันตัวเองนะ แล้วคุณจะทำได้อย่างประสบความสำเร็จด้วยมือของตัวเองนะคะ 9เหรียญออกมา confirm ว่าสิ่งที่คุณกำลังเริ่มจะทำนะ ไม่ว่ามันจะเป็นการลงทุน การงาน โปรเจกต์อะไร การเรียนอะไรก็แล้วแต่คุณทำได้ดีแน่นอนนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ตัวเงินคุณจะเห็นได้ชัดเลยในช่วงของมิถุนายนนี้นะคะ มันจะดีมากๆเลย 9 เหรียญเนาะ แล้วคุณก็ทำงาน ได้ทำงานเนี้ยได้ด้วยตัวของคุณเองด้วย แทบจะไม่ต้องพึ่งพาใครเลยล่ะ ดูจากหน้าไพ่แล้วเนาะ เพราะว่ามัน 111 หมดเลย ไหนจะเป็น Queen of Wands อีกนะคะ 9 เหรียญเนี้ยก็ออกมา confirm อีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปล่อยวางความทุกข์ทั้งหลายที่มันเคยมีมาในอดีตนะคะ แล้วก็ move on ไปข้างหน้านะคะ การงานการเงินของคุณจะดีขึ้นนะจ๊ะ ชาวราศีตุล โอเค เรามาต่อกันในเรื่องของ ความรักของชาวราศีตุลคนโสดนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายน 2564 จะมีใครเข้ามาบ้างไหมนะ ขอ 10 ใบเนาะ โอเค เรามาดูพลังงานใบหลักตัวตนของคุณในตอนนี้นะจ๊ะ King of Wands โอ้โห ไม่แพ้กันเลยนะ ในเรื่องของ การเงินการงานคล้ายๆกันเลยนะ ช่วงนี้นะ คุณ ดูแล้วจะโฟกัสในเรื่องของการงานเป็นพิเศษเลยนะคะ มีพลังล้นเหลือมากนะคะ แล้วก็ มีเสน่ห์ฮอตด้วยนะคะPage of Swords นะคะ Two of Pentacles Queen of Pentacles The Fool Six of Cups Two of Wands Seven of Swords Queen of Cups นะคะ ปิดท้ายด้วย The Lovers โอ้ยตายแล้ว แนวโน้มดี แนวโน้มดีสำหรับชาวราศีตุลนะจ๊ะ ที่ผ่านมานะใช้ชีวิตอิสระความเป็นโสดอะไรต่างๆอย่างแฮปปี้เลยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะโหเป็นคนโสดที่มีความสุขมากๆเลยนะ อาจจะได้มีการทำงานร่วมกับใครสักคนหนึ่งหรือเปล่านะที่ผ่านมาเนาะหรือปัญหาของความรักความสัมพันธ์ที่เคยเจออาจจะเป็นเรื่องของระยะทาง หรือมีการติดต่อกันเพียงแต่ว่ามันอยู่กันคนละซีกโลกคนละจังหวัดคนละพื้นที่นะคะระยะทางเนี่ยเข้ามาเป็นปัญหาเนาะมันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยมีมา มันเป็นอะไรที่ไม่พร้อมที่จะชัดเจนกันนะคะ ช่วงนี้นะคุณนะโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานอย่างที่บอกนะคะ อาจจะมีโปรเจกต์อะไรในใจที่กำลังซุ่มทำอยู่นะ หนทางเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะไปเจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ อาจจะมีการช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินหรือคนคนนี้นะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการเงินมากๆอะไรแบบนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ เขามีค่าเขาดูแบบดูดีจังเลยอ่ะเขาดูเก่งนะเราเป็นคนที่เก่งงานเขาเป็นคนที่เก่งเงินอะไรแบบนี้นะคะก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรแบบนี้เนาะแต่ความสัมพันธ์มันยังเป็นไปอย่างไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคุณเนี่ยเหมือนอาจจะแว่วๆมาว่าเอ๊ะคนคนนี้เขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะหรืออะไรแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆตัวเขาเองก็ไม่ค่อยได้เปิดเผยในเรื่องส่วนตัวสักเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะนิ่งเนาะไม่ค่อยแบบแสดงออกในเรื่องของความรักความรู้สึกอะไรสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ดูแล้ว น่าจะมีการได้สานสัมพันธ์กันไปต่อนะ เอาจริงๆนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ชัดเจนนะคะ แต่มันก็ยังมีการประคับประคองกันนะคะ ค่อยๆปรับตัวกันไป ตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะเหมือนประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้มันอยู่บนพื้นฐานของความผูกพัน การเป็นเพื่อน การเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ แล้วก็เหมือนค่อยๆพัฒนาไปอะไรแบบนี้เนาะ ให้รู้สึกดีต่อกันด้วยการใช้เวลาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเต้ยก็มีความรู้สึกว่าคนคนนี้ จะมีใจให้คุณแหละนะ finally แล้วนะคะ มิถุนายน 2564 ใครที่เป็นชาวคนโสดนะ ราศีตุลนะ เตรียมรับข่าวดีได้เลยนะคะ คุณจะมีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่ง จะมีใครรู้สึกดีๆกับคุณสักคนหนึ่งละนะ โอ้ มีใจนะ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนากันไปเป็นคู่ได้ในอนาคตนะจ๊ะ น่าจะได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆต่อกัน ได้พบเจอกันอะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์น่าจะพัฒนากันไปได้นะ จากใครที่รู้สึกคลุมเครือคลุมเครือกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ คนคนนี้มีวี่แววที่จะ พัฒนากันไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนนี้นะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นราศีเมถุนด้วยก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แหละนะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็พลังงานนะคะ อาจจะสลับกันได้ฝั่งเขาฝั่งเรานะ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ เป็น general reading นะคะ ใช้วิจารณญาณกันด้วย ก่อนจากกันไปนะคะ รบกวนชาวคนโสด ราศีตุลนะคะ กด subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่คนมีคู่ชาวราศีตุลนะคะ คนมีคู่ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างขอ 10 ใบค่ะ โอเคค่ะ พลังงานตัวตนของคุณในช่วงนี้นะ โอ้ Two of Wands นะคะ อาจจะมีเรื่องของความห่างกันนะคะ ในช่วงนี้เนาะนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็ยังคงติดต่อสื่อสารกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะ ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะคะ <laughs> Three of Swords นะคะ The Devil โอ้ The High Priestess Seven of Wands นะคะ โอ้โห Death Justice โอ้โห Seven of Pentacles นะคะ The Empress ค่ะ แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ รู้สึกถึงความดราม่ามากๆนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ที่คุณเคยเจอมาหรืออะไรใด ๆ ก็ตามเนี่ยนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนในปัจจุบันของคุณด้วยก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย คุณใช้ความพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นมานานมากแล้วนะคะ ตัวเขาเองอาจจะมีใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่เข้ามารุมจีบเขาอะไรต่างๆนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างเหนื่อย คุณรู้สึกว่าคุณพยายามมาสักพักแล้วนะคะ จนในที่สุดนะคะ คุณอาจจะมีการตัดสินนะคะ อาจจะมีการตัดจบเลิกลาหรือว่ายื่นคำขาดนะคะ ให้เขาเลือกใครสักคนหนึ่งที่แบบเอาให้แฟร์ๆเอาให้จบไปเลยนะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยตอนนี้อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะคลุมเครือนะคะ ยังคงมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ แต่ถามว่าเขาชัดเจนกับคุณไหม เขาเองก็เหมือน ไม่ค่อย ที่จะทำให้มันชัดเจนนะคะ ดูแล้วอ่ะเป็นทั้งฝ่ายเราฝ่ายเขาด้วยนะ ที่มีอารมณ์ของความขุ่นมัวนะ ประมาณนี้นะคะ ตัวเขาเองอ่ะเขาอาจจะพยายามที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของเขาอยู่นะคะ แต่เขาก็ ใจไม่ดีเหมือนกันกับอดีตที่มันเคยมีมาหรือความผิดพลาดที่เขาเคยทำนะคะ คุณน่ะ ยังมีความเจ็บอยู่นะคะ คุณยังมีความรู้สึกกับเรื่องในอดีตอยู่นะคะ มีความคิดถึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้เคยมีประเด็นในเรื่องของมือที่3หรืออะไรมาก่อนนะ มันอาจจะเป็นด้วยเรื่องของระยะทางนะคะ ที่ยังคง ยังต้องห่างไกลกันอยู่ในระยะนี้นะคะ มันทำให้คุณคิดถึงเขามากเลยนะคะ ถึงแม้ว่ายังคงการติดต่อกันอยู่นะคะ แต่ตัวเขาเนี่ยคุณเห็นว่าเหมือนช่วงนี้เขาสวยขึ้นนะคะ เขาดูฮอตดูมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วค่อนข้างที่จะทำตัวลึกลับ เอ๊ะ เขาจะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตัวเขาเองเตยมองว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีอะไรนะ เหมือนเขาไม่ได้มีอะไรซ่อนเร้นนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เคยมีประวัติกันในเรื่องนี้มาก่อนนะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเพราะมันเป็น general reading นะคะ ถ้าไม่เคยมีประวัติกันมา เตยมองว่าตัวเขาเองอ่ะพยายามนะ พยายามที่จะพิสูจน์ความชัดเจนให้คุณเห็น เพียงแต่ว่าเขาก็สัมผัสได้ถึงความไม่ไว้ใจ ความอะไรสักอย่าง ความไม่ชัดเจนของความสัมพันธ์นี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าการมีระยะห่างกันเนี่ย มันจะได้กลับมาเจอหน้ากันอีกเมื่อไหร่ อะไรแบบนี้นะคะ ในอนาคตนะคะ ช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 สำหรับชาวตุลที่มีคู่นะคะ มีคนคุยนะ โอ้โห คิดถึงกันจนมันแบบลุ่มหลงนะ ปัจจุบันนี้ก็คิดถึงกันแบบลุ่มหลงอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะว่าเขาดูฮอตดูมีเสน่ห์ในสายตาคุณมากๆเลยนะคะ เร็วๆเนี้ยอยู่ดีๆก็จะรู้สึกไฟลุกเรื่องเขาขึ้นมานะคะ คุณจะมีความโหยหากันในเรื่องของความ 18 บวกมากเลยล่ะดูแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีการได้กลับมาเจอกันด้วยนะคะ แต่ทีเนี้ยพอเจอกันนะ โอ้โห มันแซ่บมันไฟลุกมากๆเลยนะคะ มันจะมี passion ที่ดึงดูดกันมากนะคะ โอ้ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ เดทนะคะ จากความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกคลุมเครือนะคะ ความรู้สึกที่มันไม่แน่นอน มันไม่ชัดเจน เอ๊ะ จะได้เจอกันไหมหรืออะไรยังไงนะคะ มันจะมีการได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ทีนี้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์นะคะ มันเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ในจุดที่มันดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ อันเนี้ยมันจะต้องเป็นดวงส่วนบุคคลนะคะ ของเขาและคุณนะ แต่เตยมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ตีได้2กรณีนะคะ ตีได้2กรณีอย่างที่บอกนะคะ ถ้าความสัมพันธ์มันมีมือที่3อะไรเข้ามาวุ่นวายกันตั้งแต่แรกนะคะ ก็มีสิทธิ์นะคะที่คุณจะเลือกจบนะคะ อาจจะสลับกันได้นะ คุณและเขานะ จะเลือกจบนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในความ หม่นหมองเนี่ยเทาๆแบบนี้นะคะ หรือนะ ถ้ามันไม่ใช่คุณนะ คุณก็จะเลือกจบแล้วกลับมารักตัวเอง แล้วก็โอโหสิกรรมกัน แยกย้ายอะไรแบบนี้นะคะ หรือนะคะ ถ้ามันไม่ได้มีเคส ไม่ได้มีกรณีอะไรนะคะ กันมาก่อนนะ เตยคิดว่ามันจะมีการได้พบเจอกัน แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆด้วยกันนะคะ DM Test เข้ามานะคะ มันจะมีความชัดเจนมากขึ้น มีความพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ อะไรที่เคยผิดพลาดอะไรที่เคย ทำไม่ดีกันนะคะ หรือมีความคลุมเครืออะไรต่างๆ มีระยะห่างกันมันจะกลับเข้ามาได้พูดคุยนะคะ แล้วก็พัฒนากันไปบนพื้นฐานของกัลยาณมิตรนะคะ ความรู้สึกดีๆต่อกัน กลับมาขอโทษขอโพยกันนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความยุติธรรม มีความแฟร์ มีความชัดเจนต่อกันมากขึ้นนะคะ อันนี้ต้องขอพูดแบบรวมๆจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็น general reading นะคะ อย่างที่บอกยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะสำหรับแต่ละคนเนาะชาวตุลนะ ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามัน ไม่ไหวจริงๆล่ะ แบบมันไม่ได้เลยที่พูดมาเนี่ย มันไม่ใช่ มันสลับกันนั่นนี่เนี่ย อะไรต่างๆนะคะ ก็แอดไลน์มาคุยเปิดไพ่ส่วนตัวกันได้นะคะ ประมาณนี้นะ ชาวตุล ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็ฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะคะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ